ค่ะดิฉันกัลยาณี มณีลดา ชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ด้านการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนพระฤทัยเชียงใหม่ ระดับปวช และปวส สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตเทคนิคภาคพายัพเชียงใหม่ และระดับปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถกรุงเทพ ด้านการทำงานเคยทำงานที่โครงการ 30,000 ซึ่งเป็นโครงการร่วมมือระหว่างกรมป่าไม้กับ UNDP ซึ่งโครงการดังกล่าวมีระยะเวลาการจ้าง 4 ปี พอใกล้หมดโครงการทราบข่าวว่าคณะวิจิตรศิลป์เปิดรับสมัครงาน จึงได้ลองมาสมัครดู ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัคร โดยสมัครในตำแหน่งพนักงานธุรการ ซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราว ต่อมาก็ได้ไปสมัครต่อเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการที่สำนักงานกพ.ซึ่งต่อมาได้รับการบรรจุณสำนักงานการประถมศึกษากิ่งอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งก่อนไปบรรจุที่สำนักงานการประถมศึกษาดังกล่าว ก็ได้สอบบรรจุเป็นพนักงานธุรการที่คณะวิจิตรศิลป์ทิ้งไว้ จนกระทั่งทำงานที่สำนักงานการประถมศึกษาได้ประมาณ 50 วัน ปรากฏว่าได้รับการคัดเลือกที่คณะวิจิตรศิลป์ จึงขอลาออกจากสำนักงานการประถมศึกษาเพื่อมาบรรจุที่คณะวิจิตรศิลป์เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2538 ในตำแหน่งพนักงานธุรการ 1 และได้ปรับวุฒิเลื่อนเป็นพนักงานธุรการ 2 ในลำดับต่อมา จนกระทั่ง 2545 ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่บุคคล ตำแหน่งบุคลากร ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติงาน และล่าสุดได้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นนักจัดการงานทั่วไปโดยลำดับ โดยปัจจุบันปฏิบัติงานในหน้าที่งานธุรการสารบรรณ ซึ่งรวมระยะเวลาการปฏิบัติงานในคณะวิจิตรศิลป์ทั้งสิ้นประมาณ 27 ปีเศษ ความประทับใจหรือความภาคภูมิใจตลอดเวลาในการปฏิบัติงานที่คณะวิจิตรศิลป์ มีความตั้งใจ มีความรู้สึกรักและผูกพันกับที่นี่มาก เพราะได้ใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมารวมทั้งประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำงาน ในสถานที่ต่างๆที่ผ่านมานำมาใช้และประยุกต์ให้กับงานที่ได้รับมอบหมายและงานที่ได้รับผิดชอบ ถึงแม้ว่าบางครั้งการทำงานอาจจะมีการผิดบ้าง พลาดบ้างก็เป็นธรรมดา ซึ่งหากเราได้นำเอาความผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์นำมาแก้ไข และเป็นบทเรียน ก็สามารถทำให้งานที่อยู่ในความรับผิดชอบต่างๆลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีตลอดมา สำหรับข้อคิดหรือคำแนะนำสำหรับบุคลากรรุ่นต่อๆไป คิดว่าทุกท่านเป็นบุคลากรที่มีความรู้และเป็นผู้ที่มีความสามารถ มีคุณภาพอยู่แล้ว จึงขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน และประสบความสำเร็จในเป้าหมายของแต่ละคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ